การสิใส่หัวข้อหยังนี่ล่ะ
อืม ก็เลยเป็นไปซะแบบนี้
สอนกันเฮ็ดปกอยู่
เฮ้ย มันบ่ได้ยากปานนั้น
เอากูคือน่ารักแท้
บ่เห็นสิอุ้มเฮ็ดบ่ง่ายคือหยัง
ฮะ ยังก็
บ่มีหยัง บ่มีหยัง วันที่สิบห้า เราจะเล่นงานแต่ง แต่พ่อเอาเพลงอะไรไปเล่นเนี่ย
ก็งานอวยพรเขาเจ้าแต่งกัน
อวยพรว่าจั่งใด
บ่เหลือแท้แท้แล้วเด้อมื้อแลง ตอนเช้าเขาแต่ง
ค่ำลง
ค่ำลงส่งตัวบ่าวสาว
นี่คือเพลงที่จะเอาไปเล่นงานแต่ง
โอ้ใจสิขาด
อืม
อิหยังต่อวะ
หัวใจ
คิดไว้ล่วงหน้า ผ้าปูต้องเป็นสีขาว
อืม
เตียงอ่อนยาวยาวอิหยังต่อ
ขาขาว
อืมเทใต้ดินเฮาบ่เหลือแท้แท้แสงไฟดับลง
ของเจ้า
สองสอดจงปู
ฮ้วย ไปจอบเบิ่งเขาอีกบัดนี้
อิหยังต่อวะ
ลงสอดโจ่งโปร่ง
ส่งตัวบ่าวสาว
ลงทุ่ง
อิหยังต่อ
คลิปเลยนี่
โอ้ใจสิ
มือ
สวัสดี
ขาด
โอ้ย มือผู้ข้า
อิหยังต่อ
ก็เลยจับสาวเอาสาวเอา
บ่แม่น
ฮ้วย
กำลังคิดเนื้อเพลงอีหลีเดะนี่โอ้ใจสิขาดอืออืออือฮาอืออือเด้อเด้อเฮา
โอ้
เหลือใจคนละเพลงเอ้ย
ยอุกใจ
เอาอย่างนี้ยังไง
เหลือใจนำเขา
เฮานอนกัดแข้วกวดก
เฮานอนกัดแก้วก วด กวด
วด
ไม่โทษไม่โทษ
ทั้งเจ็บทั้ง
เอาไม่โทษไม่ใส่
ปวดตอนเขาส่งตัวเข้าห้องมีแฮงโลดสูผู้สิตายคือคนหูบ่กอดกันเสียงคอ
มีเข้ามาอย่างนี้โทษ
คิดพ้อแล้วสั่งสางสั่งบ่เหลือแท้ๆแล้วเด้อแลงเขาพากันมีแฮงหาว่ายัง
เอาเงินทองอีก
เตียงนอนนุ่มนุ่ม
คงอยากอยู่ที่เทพังเฮาน้อ
อ๋อ อยากฮ้อง
อยากฮ้องดังดังเฮาน้ออยากฮ้องดังดัง
ดังดัง
ห้องว่าจังใดเนาะ
เฮาน้ออยากฮ้องดังดังเฮาน้ออยากฮ้องดังดัง
คือบ่ดัง
เฮาน้ออยากฮ้องดังดัง ไปให้เขาฟังว่า
อ้ายอย่าแกล้ง ไม่เขียนมาเกี่ยงคนเด้อ
อืม
โอ้ย นั่งดีดีแหน่พู้นน่ะ สวดออก สวดออก
อิหยังสวดปิดน้ำกับบ่ทัน
พุง
โอ้ยตกใจเบิด
บ่แม่นหยัง
ว่ามันอันอื่น <laughs> ว้า
มึน มึนเกินเนี่ยบ่มีแล้ว
อืม
โอ้ย
เอาซาลองระบบเพลงอ่ะ
เซาแล้ว
เอา
อืม
ปวดเอ็นคอเด้อปะ
อืม
ลองซื้อปืนบ่ได้คือกันเนาะ
นวดให้พ่อแหน่ล่ะ
วันที่สิบสามเราสิไปเอารถครับพี่น้องครับวันที่สิบสามไปเอารถแห่
คือเป่าแม่
เดี๋ยว ไผขับมาวะ
เสนอเบิร์ละ
อาจารย์นิก
ไอ้นี่ไอ้นี่กำลัง
อาจารย์นิกขับมา
สอนเฮ็ด
เอาอยู่บ่คนขับรถเดี๋ยวติดต่อให้
แต่จอยก็บ่เฮ็ดนี่
ผมจะเอาตีปะปังครับ
มาใส่อีก มีรถนำ
บ่
เส้นปล่อยลงรถเล่าครับ
เอามีนำได้อยู่บ่
ฮะ
อ้าว
มิกบ่ได้ขับได้อย่างเดียว
คือบินเจ้าลงแท้
ผู้ใดสิมี
เวลาจะลงรูปเจ้าของมาอัปโหลด
เอ้า
อ้าวน้องสะกิดน้องสะกิด
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับทักทายพี่น้องนะ
นม
อืม
ครับ เอฟ ซีแฟนคลับนะครับ
เอานมอยู่ไสอีกบัด
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งช่องพ่อกันแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ
เขมกมลชัยนะครับแล้วก็ทีมงาน